เพนท์เฮาส์300 ล้านไฮโซกี้ รายได้ปีละพันล้าน เจ้าของกิจการใหญ่ในไทยรายได้ปีละพันล้านส่องเพนท์เฮาส์300 ล้าน กี้สราวุธ อดีตหวานใจฝนศนันธฉัตร ดาราดัง ทำความรู้จักนักธุรกิจหนุ่มมากความสามารถ กี้สราวุธ เสรีธรณกุล หรือที่หลายคนคุ้นหูกันในนามไฮโซกี้ นักธุรกิจผู้รักความเร็ว นอกจากความสามารถหลากหลายของผู้ชายคนนี้ ยังเป็นหวานใจของนักแสดงขวัญใจวัยรุ่น อย่างฝนฮอร์โมนอีกด้วย สำหรับกี้สราวุธ เกิดเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2526 ปัจจุบันอายุ 36 ปี ดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการผู้จัดการสายงานการตลาด กิจการ JS Asia Beverage จำกัด ทั้งยังเป็นทายาทรุ่นที่ 3 กิจการ PSC Start Production จำกัดมหาชน ผู้พา JS Asia ผลิตภัณฑ์รังนก ผสมน้ำผลไม้ทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพของคนรุ่นใหม่ เข้าสู่ตลาดเครื่องดื่มรังนกอีกด้วย นอกจากความสามารถด้านการบริหารงาน กี้สราวุธยังมีความหลงใหลในเรื่องของความเร็ว โดยเขาลงสนามแข่งในฐานะนักแข่งรถ ทีม Racing Spirit PSC Motorsport พร้อมรถ Lamborghini คู่ใจ นอกจากนี้เขายังเคยไปแข่งในรายการใหญ่ อาทิเช่น Thailand Super Series 2018 GT Asia Series หรือรายการของ Lamborghini มาแล้ว ขณะที่วันว่างนอกจากการทำงานและแข่งรถในรายการต่างๆ ผู้ชายคนนี้ยังหลงใหลในการเดินทางท่องเที่ยว ซึ่งเราจะเห็นได้ว่านักธุรกิจคนนี้ไปทะเลบ่อยครั้ง ซึ่งเกือบทุกครั้งก็ต้องมีสาวน้อยหน้าใส ฝนศนันธฉัตรไปด้วย มาถึงเรื่องราวความรักกันบ้าง กี้สราวุธคบหาดูใจกับฝนศนันธฉัตรมาเป็นระยะเวลานานพอสมควร ซึ่งนอกจากความหวานที่เราเห็นผ่านอินสตาแกรมของทั้งคู่ หนุ่มกี้เคยพูดประโยคเด็ดว่าจะดูแลฝนเหมือนเป็นเจ้าหญิง ล่าสุดมีข่าวเมาส์สนั่นถึงความสัมพันธ์รักที่ดูเหมือนจะไปไม่รอดของนักแสดงสาวหน้าใส ฝนศนันธฉัตร กับแฟนหนุ่มนักธุรกิจกี้สราวุธ พอรูปในอินสตาแกรมถูกลบออกเกลี้ยงและเลิกติดตามกันเรียบร้อย ฝนได้ออกมาเคลื่อนไหวบนอินสตาแกรมครั้งแรก ประกาศชัดว่าโสดอีกครั้ง พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นไว้ว่า โสดและสวย เลิศ